สวัสดีค่ะวันนี้เรามาฉลองยอดขายและ
สวัสดีค่ะ ยอดเป้าทะเบียนค่ะที่
นายน้อยหมูกระทะ
นายน้อยหมูกระทะ เย่บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
และตอนนี้เราก็อยู่ในวงของอ้อมน้อยกรุ๊ปของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่ๆพนักงานที่มีความรู้สึกกับวันนี้กันดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะที่ได้มาฉลองเป้าทะเบียนวันนี้
วันนี้รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของแผนกทะเบียนที่ได้มาฉลองอันนี้เป็นครั้งแรกเลย อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกเรื่อย ๆ เลยค่ะ
ความรู้สึกของพี่ออนที่ได้มาฉลองยอดขายกับเรานะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
เยี่ยมมาก ๆ เลยค่ะ ยินดีมากเลยค่ะ ต่อไปเราจะทำให้ดีที่สุดนะคะ
สามร้อยคัน